สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเรานะครับจะเดินทางไปยังหัวลำโพงนะครับ แต่เราไม่ได้เข้าหัวลำโพงนะครับ พอดีจริงๆแล้วนะครับ ผมจะไปแถวแถว นางเลิ้งนะครับ ก็ ตรงสี่แยกกษัตริย์ศึกเนี่ยครับ ผมก็เลี้ยวซ้ายไปได้ <laughs> แต่แต่แต่เรื่องของเรื่องคือมัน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 พอมีเวลาอ่ะมันพอมีเวลาก็เลยก็เลยเอ่อว่าจะไปแวะไป ส่งเพื่อนๆสักหน่อยเนาะทีนี้เราก็เลยแวะเข้าไปที่หัวลำโพงฮะที่แยกกษัตริย์ศึกเนี่ยครับเราจะไปหัวลำโพงนะครับแล้วก็ทำการเลี้ยวขวาที่แยกกษัตริย์ศึกตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ขับตรงไปอย่างเดียวเลยฮะจนถึงบริเวณตรงเขาเรียกว่าอะไรนะห้าแยกพระพาชัยใช่ไหมตรงนั้นนะ นะ ก็ เลี้ยวซ้ายนะหรือจะเข้าเลี้ยวซ้ายก่อนตรงห้าแยกพระพาก่อนที่จะถึงห้าแยกพระพาชัยเนาะก็จะมีตรงป้ายที่เขียนว่าเลี้ยวซ้ายได้อย่างผมบอกอีกทีหนึ่งนะก็ตรงนั้นก็เลี้ยวซ้ายได้เหมือนกันแต่พอดี เออเราเนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้มาทางหัวลำโพงเส้นตรงตรงตรงข้างในหัวลำโพงนานแล้วเราก็เลยอาจจะหลุดไปบ้างเนาะแต่ว่าเข้าได้สองทางฮะตรงนี้ก็คือเนี่ยฮะ เราก็สามารถเข้าได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะฮะเนี่ย เนี่ย นะครับตรงเนี้ยเราก็สามารถเข้าหัวลำโพงได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะพืชนะเนี่ยตรงนี้ก็คือเข้าเข้าหัวลำโพงได้เลยเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยตรงนี้น่าจะเป็น ห้าแยกพระพาชัยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะ ก็ตรงนี้มันจะจำได้ว่ามันมีไอ้ ร้านที่มี ตาเขาเรียกอะไรนะตายันยันยันอยู่ด้านหน้านะโอเคก็คือเราเดี๋ยวเราไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะเราสามารถเลี้ยวซ้ายได้สองเลี้ยวนะครับก็คือแยกนี้ที่เขากำลังเลี้ยวกันอยู่นะฮะเราเลี้ยวเข้าแยกนี้มันจะเข้าหัวลำโพงด้านในนะกับตรงเดียวที่ผมจะไปเลี้ยวเข้าด้านนู้นแต่ว่าตรงนั้นนะมันจะเลี้ยวหักศอกนิดหนึ่งนะฮะอ่าฮะซึ่ง ผมก็ขับเลยตรงนั้นไปแล้วก็ไปออกแต่พอดีผมไม่ได้เข้าหัวลำโพงอะถ้าเกิดว่าคนเข้าหัวลำโพงอาจจะแบบเลยไปเลยก็เลยก็ก็ได้เนาะก็อาจจะขับเลยไปเลยไงแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้เข้าหัวลำโพงแต่ว่ามามามาทางด้านเนี้ยมันก็จะทำให้เอ่อ ถึงหัวลำโพงง่ายกว่าถ้าเกิดว่าเรามาทางด้าน ด้านที่ว่ารถแท็กซี่กำลังเลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ยฮะแล้วก็ขับตามไปที่หัวลำโพงมันก็จะเข้าง่ายกว่าไม่ต้องไปนั่งเข้าตรงนู้นเนาะก็ ก็ลองดูครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราเลยแยกนี้ได้นิดจะไม่ติดนานจังเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาตรงนี้ฮะแล้วเราก็ขับไปทางด้าน หัวลำโพงเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ไปกลับรถที่หัวลำโพงก็เข้ามาที่เส้นรองเมืองผ่าน วัดดวงแขนะครับผมก็จะใช้เส้นทางวัดดวงแขแล้วก็กลับมาทางด้าน เส้นที่จะไปพระรามหกแต่ว่าไม่ต้องเข้าพระรามหกเพราะว่าเราเข้าไม่ได้เขาปิดเขาเขาเลยเขาไม่ให้เราตรงไปงั้นเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายกลับเข้าไปตรงที่แยกกษัตริย์ศึกเหมือนเดิมแล้วก็วิ่ง เลี้ยวขวาตรงสะพานอะไรนะโบเบ้ตรงนะแล้วก็ตรงไปตรงนะแล้วก็ไปเข้านางเลิงเอานะตรงนี้นะเราขับตรงไปเรื่อยๆนะ นะ ขับตรงไปจนถึงประมาณสี่แยกที่ตรงเป็นตัดกับถนนพระรามสี่ครับแล้วเราก็ค่อยถึงจะเลี้ยวซ้ายนะ ตรงนี้ก็จะผ่านอะไรนะวัดเทพศิรินทร์ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นวัดเทพศิรินทร์นะ น่าจะเป็นวัดเทพศิรินทร์ <laughs> เส้นนี้ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะเพราะส่วนใหญ่ไม่ได้มาหัวลำโพงเส้นนี้นะเพราะว่าจะมาหัวลำโพงเส้นเส้นที่เป็นเยาวราชด้านนู้นนะเพราะปกติเนี่ยถ้าเกิดว่ามาจากหัวลำโพงก็คือจะมาจากเยาวราชเลยแต่ไม่ค่อยมาเส้นนี้เท่าไหร่ดีวันนี้จะมา แถวๆนางเลิ้งแต่ว่า <laughs> แต่ว่าเราอ้อมเลย <laughs> พอดีพอดีเรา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 มองว่าเออมันมันมันพอมีเวลาแล้วก็เดี๋ยวเก็บเก็บเก็บภาพมาให้ดูด้วยนะแล้วก็ เนี่ยฮะตรงนี้ฮะแยกตรงนี้นะเราก็สามารถเลี้ยวซ้ายได้เลยนะก็จะเข้าหัวลำโพงนะเข้าหัวลำโพงตรงนี้ก็โอ้โหรถติดพอใช้ได้เพราะวันนี้เป็นเอ่อเทปบันทึกบันทึกเทปบันทึกการ เดินทางของวันที่สามสิบนะฮะของเมื่อวานนะฮะประมาณสัก บ่ายสองมั้งบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองจำไม่ได้นะต้องดูนาฬิกาของ ของของวิดีโอที่บันทึกไว้เนาะว่าเขาขึ้นไปกี่โมง ในไฟล์ผมไม่ได้ขึ้นตัวนี้ก็ประมาณ ประมาณบ่ายบ่ายบ่ายโมงกว่ากับบ่ายสองเพราะว่าเทปวิดีโออัดเสร็จประมาณบ่ายสองกว่าเนาะเกือบบ่ายสาม นะสำหรับสำหรับสำหรับการเดินทางที่ผมเดินทางเสร็จนะแต่ตรงนี้ก็คือเราอาจจะเริ่มเดินทางตั้งแต่ตอนช่วงบ่ายบ่ายบ่ายเนาะเพราะว่าผมออกมาเร็วนะผมพยายามหนีรถติด <laughs> แล้วก็มาวนตัวนี้เล่น <laughs> มาวนตัวนี้เล่น มาวนตัวนี้นะฮะมาวนตัวนี้สักประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะแล้วก็ค่อยไปต่อนะแล้วก็ พามาตัวนี้ก็ติดอยู่ประมาณสักสองไฟแดงได้นะครับประมาณสักสองไฟแดงพอเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปได้ปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าหัวลำโพง นะ เดี๋ยวเราไปรอเลี้ยวซ้ายกันครับ โอเคเราได้เลี้ยวซ้ายกันแล้วนะครับก็เราก็กอ กอให้มันภาพมันไวขึ้นนะเราก็เลยเลี้ยวซ้ายได้เร็วขึ้นนะตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกหัวลำโพงกันแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเข้าใครนะฮะเข้าจะเข้าหัวลำโพงให้เข้าตรงนี้หักศอกตรงนี้เลยนะเนี่ยหักศอกตรงนี้เลยอย่าอย่าหลุดแบบผมนะฮะหลุดไปตอนนั้นมันก็จะเข้าไม่ได้แล้วนะถ้าหลุดไปแบบผมนี่คือเข้าหัวลำโพงไม่ได้แล้วนะก็ต้องไปอ้อมไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะก็ต้องอาจจะไม่ต้องอ้อมไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ไม่ไม่แน่ใจนะก็ถ้าเกิดว่าต้องจะเข้าหัวลำโพงก็ต้องหักศอกตรงนี้ทีนี้ผมก็จะเข้ารองเมืองนะครับกับขับขับขับกับรองเมืองครับก็คือเดี๋ยวเข้าตรงสตอกข้างหน้าด้านซ้ายมือตรงที่แท็กซี่กำลังจะเลี้ยวเข้าไปเนี่ยครับ นะแท็กซี่ซ้ายมือเราเนี่ยอ่าเราก็เข้ารองเมืองเสร็จแล้วผมก็กลับไปที่ แยกวัดดวงแขนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายขับไปถึงแยกวัดดวงแขแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะกลับมาทางด้านกษัตริย์ศึกนะฮะแล้วก็ขับไปทางด้านเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อสะพานขาวโบเบนะฮะแล้วก็ไปเข้านางเลิ้งนะ <laughs> ฮะเป็นการขับรถอ้อมไปนะก็แวะพามาส่งพาพาเพื่อนๆมาส่งที่ที่หัวลำโพงมามาดูมามาชูเส้นทางนะครับว่าจากแยกกษัตริย์ศึกนะครับจะวิ่งเข้ามาหัวลำโพงนะวิ่งมายังไงนะแล้วก็พอดีพอดีพอดีปกติเนี่ยไม่ค่อยได้เข้ามาหัวลำโพงตรงช่วงนี้นะเพราะปกติเนี่ยผมจะเข้ามาทางด้านโน้นทางด้านเขาเรียก วัดวัดเอ่ออะไรนะวัดไตรมิตรนะแล้วก็ค่อยมาหัวลำโพงตรงนั้นเนาะตรงเส้นมหาพฤกษารามนะแต่บางทีเนี่ยวัดดวงแขแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะแล้วเราก็จะกลับไปทางด้านกษัตริย์ศึกเหมือนเดิมนะโอเคก็ประมาณนั้นก็ปกติเนี่ยผมก็จะเข้าไปทางด้าน วัดมหาพฤกษารามแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าหัวลำโพงไปนะจะเป็น เอ่อเป็นหัวลำโพงที่อยู่ด้านถนนพระรามสี่เลยนะจะไม่ อะไรเมื่อก่อนจะเป็นอะไรนะอะไรนะ ไม่แน่ใจจำมันชื่อไม่ได้ <laughs> ไม่กล้าพูด <laughs> เดี๋ยวเราพูดผิด เพราะว่าจำจำชื่อไม่ค่อยได้โอเคก็คือไปเข้าหัวลำโพงตรงประมาณนั้นนะเนาะแล้วก็ ก็จะเข้าทางนั้นสะดวกกว่าเนาะแต่ว่าวันนี้ก็มาทางเส้นนี้ก็มาลองก็มาลองเส้นนี้ดูเพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินนะว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องมาจากเยาวราชเนาะเพราะว่าจริงๆเราก็ คือเยาวราชเนี่ยเรามาหาของกินใช่ไหมแล้วก็มานี่ต่อมาหัวลำโพงต่ออะไรเงี้ยยาวมานางเลิงได้นะแต่วันนี้วันนี้ไม่ได้จะไม่ได้กะว่าจะเข้าเยาวราชเนี่ยก็เลยมามามาเอ่ออาจจะมานางเลิ้งแต่ว่าเออไหนๆก็จะมานางเลิ้งแล้วก็คิดว่าเอ้ยตรงนี้มันผ่านอย่างนี้ได้นี่หว่าใช่ไหมเออมันผ่านมาเอ่อตรงแยกกษัตริย์ศึกแล้วไปวิ่งไปเข้าหัวลำโพงได้ก็เลยก็เลยเอาเส้นทางนี้มาลองนำเสนอดูนะว่า เออเผื่อเพื่อนๆจะต้องได้ใช้เส้นทางนี้เนาะก็ได้เออเป็น เป็นเอ่อดูว่าเออมันปัจจุบันนี้เส้นทางนี้มันเป็นยังไงเนาะแล้วก็วิ่งกันยากไหมนะตอนนี้ก็ประมาณมัน ไม่ใช่ประมาณ <laughs> มันตอนนี้ก็สามสิบตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะสภาพถนนก็ประมาณนี้นะก็ช่วงเวลาก็ประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะฮะช่วงเร่งนี้นะอยู่แถวแถวหัวลำโพงก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองเนาะก็ให้ดูว่าประมาณนี้รถติดประมาณไหนเนาะก็เป็นให้ดูไว้แล้วก็ วันสำหรับการวางแผนเดินทางเนาะแล้วก็สำหรับอันนี้ก็เดี๋ยวจะส่งเพื่อนๆที่แถวแถวเอ่ออะไรนะ <laughs> สะพานขาวนะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปส่งแถวๆสะพานขาวเราวนเราวนกลับตอนนี้เราก็จะวนกลับไปที่แยกกษัตริย์ศึกนะฮะเราก็เพราะเนี่ยข้างหน้าเราจะเป็น ถนนพระรามหกนะครับ คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครจะไปพระรามหกเนี่ยจากตรงเมื่อกี้นะฮะ จากตรงเมื่อกี้ที่เป็น ถนนรองเมืองเข้ามาใช่ไหมเราเข้ามาดวงแขใช่ไหมแล้วเราก็วิ่งมาเส้นนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครจะไปพระรามหกจริงๆอ่ะ ถ้าตรงข้างหน้าเราเนี่ยเขาไม่ปิดเขาไม่ได้ปิดให้เราเลี้ยวได้ ได้นะ เราเราก็จะต้องเราก็จะเลี้ยวไปพระรามหกได้เลยไงแต่พอดีเขาไม่ให้เราเลี้ยวเขาบังคับรู้สึกว่าตรงนี้เขาจะบังคับเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวเลยเขาไม่ให้เราเข้าพระรามหกได้เขาคือเขาไม่ให้เราตรงไปฮะคือถ้าเราเราตรงไปก็คือพระรามหกแล้วจะเข้าพระรามหกแล้วก็ไม่ต้องไปอะไรมากมาย ตรงนี้น่าจะเอ่อมีไฟแดงนะผมว่าผมว่าถ้ามีไฟแดงอาจจะช่วย อะไรเยอะเลยนะ อาจจะช่วยอะไรได้เยอะเลยเพราะว่าไม่ต้องไปนั่งเข้านะ เนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยเขาบังคับเลี้ยวซ้ายหมดเลยฮะ เขาบังคับเลี้ยวซ้ายหมดเลย นะ ก็ บีบให้เราต้องเลี้ยวซ้ายนะ ไปทางแบบแยกกษัตริย์ศึกข้างหน้าเราตรงนี้ฮะคือพระรามหกแล้วนะเนี่ยพระรามหกคือข้างหน้าเราแล้วเนี่ยอันนี้เราก็สามารถตรงไปเนี่ยเราก็เว้ย <laughs> ทิ่มหน้าจอตัวเองเลยชี้ตัวทิ่มหน้าจอตัวเองคือเรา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 ตรงไปเนี่ยนะเราก็จะไปออกอะไรนะอุรุพงษ์ออกอะไรได้ด้วยเนี่ยขวามือเนี่ยเลี้ยวขวาไปเนี่ยก็คือไปพระรามหกแต่เลี้ยวซ้ายนี่เราก็จะไปพญาไทได้ด้วยอะไรด้วยเนาะออกไปทางด้านพระรามหกได้เหมือนกันนะเราก็ต้องกลับมาที่ แยกตรงนี้นะแล้วก็ แล้วก็ลงไปเลี้ยวขวาแล้วกลับไปที่ ตอนนี้ข้างหน้าเราจะเป็นแยกกษัตริย์ศึกแล้วนะฮะแล้วก็เลี้ยวขวาปุ๊บก็เข้าโบเบนะเนี่ย เข้าโบเบนะ ก็ไปออกกูก็ไปออกที่เดิมนะจากตรงที่เมื่อกี้เรามาฝั่งที่รถกำลังสวนสำล้อที่สวนกลับมานะแต่นี้เราวิ่งกลับเข้าไปทางด้านนี้นะแล้วก็เลี้ยวขวากลับไปก็ประมาณนี้ตรงนี้รู้สึกจะเป็นโรงพยาบาลกลางนะถ้าผมจำไม่ผิดนะตรงนี้น่าจะเป็นโรงพยาบาลกลาง นะแล้วก็เนี่ยเป็นล้อเลี้ยวขวาตรงนี้แทนโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมก็แยกส่งแถวๆนี้ละฮะ ก็ วันนี้ก็พามาเที่ยวแถวแถวหัวลำโพงมาดูเส้นทางว่าหัวลำโพงไปยังไงมายังไงนะโอเคนะครับผมงั้นก็ขออนุญาตจบ คลิปไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ <coughs>